สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ไปกับกิจกรรมสมมุติฐานของความหน่วงนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้มาดูกันก่อน กิจกรรมนี้ก็จะมีเวลาเหลือตอนที่เราลงคลิปจะเหลือ 10 วันนะคะ ส่วนคำอธิบายคลิป ก็อันนี้คือกิจกรรมนี้ เรียกว่าถ้าเราจำไม่ผิดมันก็คือกิจกรรมที่แบบ มันจะหยุดเวลาแล้วก็แชะ ดูจุดอ่อนศัตรูใช่ไหมคะ เหมือนเราใช้ skill ธาตุของน้องนาฮิดา แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเวอร์ชั่นนี้จะเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงอะไรมาบ้างหรือเปล่า กติกาคือ โอ้โห กติกาเต็มเลย เอาเงื่อนไขก่อนละกัน เงื่อนไขก็คือเรา rank ผจญภัยถึงเลเวล 20 นะคะ แล้วก็สำเร็จ quest เทพเจ้าบทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพ ซึ่งก็คือ quest เรียกว่า quest บทนำ quest เนื้อเรื่องหลัก quest Archon quest ที่มันเดินเรื่องของเกมเนี้ย ที่ไม่ใช่ quest โลกอะไรพวกนี้เนาะ ก็คือ quest ของเมืองมอนเมืองแรกสุดนะคะ กิจกรรมอันนี้เดี๋ยวน่าจะมีรายละเอียดให้อ่านเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ไงก็จะมี potion และปลดล็อกจุดพิสูจน์ความหน่วง จุดพิสูจน์ความหน่วงนี้ก็คือ domain dungeon นะคะ ซึ่งเราก็จะเข้าไปแล้วก็ไปท้าทายเพิ่มเติม มีศัตรูระดับสูงอยู่ในการท้าทายนี่อ่านยังไงเนี่ย <laughs> ทำไมข้ามอ่านอันสุดท้าย ก็ก่อนที่ศัตรูระดับสูงจะถูกโค่นลงจะทำการเรียกลูกสมุนออกมาอย่างต่อเนื่อง โอ้ อันนี้เป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมเมื่อคราวที่แล้วไม่มีนะคะ แล้วก็ potion ก็พอเรากดใช้ก็เหมือนเวลาเราใช้ buff เนาะ มันก็จะเข้าสู่ภาวะหน่วงเวลา ซึ่งจะสามารถจับจุดอ่อนของศัตรูได้ โดยอันนี้ก็คือเราใช้เป็น skill Super Sense ของเราเนาะ เมื่อจับจุดอ่อนได้เกิน 8 จุดก็จะสามารถใช้ Super Sense ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเวลาจับจุดอ่อนก็เหมือนกับเราต้องมองหามุมในการแชะถ่ายรูปนะคะ ซึ่งทุกคนหมายถึงศัตรูหรือ monster อ่ะ มันต้องอยู่ใน frame อะไรประมาณนี้นะคะ ก็บางส่วนจะมีศัตรูจะมีจุดอ่อนสำคัญอยู่ ซึ่งเป็นจุดอ่อนสีทองนะคะ จะได้จากการ buff เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้น่าจะมีเพิ่มเติมแต่ก่อนอื่นคือไปยัง quest ก่อน quest ก็จะชื่อว่าการทดลองที่ไม่อาจควบคุมนะคะ คือไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุใดจึงมีนักวิชาการซูเมรุคนหนึ่งกำลังคร่ำครวญอยู่นอกเมืองหลี่เย่ถึงจะเคยพบเห็นนักวิชาการที่มีอาการเดียวกันมาไม่น้อยก็เถอะแต่เขามาทำอะไรที่นี่คนเดียวนะ เราว่า เขาคือคนเดิมอะคุณ เรากดนำทางไปเลยนะครับ ทีนี้พอเรากดนำทางไปมันอยู่ข้างล่างคุณ แต่จริงๆเราน่าจะสามารถวาร์ปไปได้นะคะ คือจุดมันอยู่ในเมืองหินเนี่ยแหละนะ แล้วก็ มีจุด teleport ตรงนี้ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ teleport ไปได้นะคะ เรา teleport ไปเลยคุณไม่ต้องไปเดินขาลากเนาะ teleport มาแล้วก็จะเป็นคุณนักวิชาการคนนี้ อันนี้เราเอานาฮิดามาอ่านได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาอ่านรอบนอก เขาชื่อจามีนะคะ คุณจามีมา คุยกัน เดี๋ยวตรงในส่วนนี้เราก็จะคัดออกไปนะคะ แล้วก็ สรุปคร่าวๆให้ก็แล้วกันตอนท้าย ว่าแต่คนที่แล้วเขาคือจามีจริงๆใช่ไหมเนี่ย จำไม่ได้แล้วคุณไม่เป็นไร จริงๆก็น่าจะมีเป็นคลิปเราลงไว้ในช่องเนาะสำหรับ event คราวที่แล้วแต่คลิปค่อนข้าง เอาอันไหนดีก่อนดี คลิปมันน่าจะโดนกองกองถมๆไป เพราะว่าเราลงไป ลงทุกวันเลยเนาะคุณ <laughs> มาครับเขาคุยกันยาวมากเลยคุณ แต่อันนี้โดยสรุปก็คือคุณจามีนะคะ เขาเป็นนักวิชาการของซูเมรุแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างทำวิจัยซึ่งตอนนี้ ก็วิจัยของเขาก็คือได้เงินทุนมาเพิ่ม แต่ก็ยังติดปัญหาอยู่อะไรประมาณนี้โดยก็เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมอะเนาะก็คือ เขาไม่ใช่เราเขาขอร้องให้นักเดินทาง ซึ่งก็คือตัวเราอ่ะช่วยเหลือหน่อยเพื่อที่จะทำให้การวิจัยเนี้ยมันผ่านไปได้ คือเขาจะไป สารภาพกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วว่างานวิจัยชิ้นเนี้ยมันถึงทางตันแล้วนะ อะไรประมาณนี้อาจารย์เราไม่อยากทำแล้วอ่ะแบบ เปลี่ยนหัวข้อดีไหมแต่ว่าตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามาขอความช่วยเหลือจากนักเดินทาง ซึ่งก็คือเป็นเจ้า potion อันนี้นะคะ อ่าน <laughs> phrase ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าแต่ potion เนี้ยคือชื่อมันไม่ดูซูเมรุเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรคุณมันอาจจะเป็น potion จากทางมอนแตดก็ได้ใช่ปะ ก็คือการอันนี้อธิบายในส่วนของกิจกรรมแล้วนะคะ การกำจัดศัตรูในการต่อสู้ก็จะต้องมีปริมาณ อันนี้คือมันจะมี stack ได้3อันนะคะ เมื่อสะสมถึงระดับหนึ่งจะเข้าสู่ภาวะหน่วงเวลา และเราสามารถสะสมได้3ครั้ง นี่ตามที่เขาบอก แล้วเมื่อใช้อันนี้นี่ก็คือจะมีจุดอ่อนที่อันนี้เรียกว่าจุดอ่อนสีทองนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดอ่อนที่ ให้เรียกว่าได้คะแนนเยอะกว่าจุดอ่อนสีฟ้า อันนี้ซึ่งเป็นจุดอ่อนทั่วไปนะคะ เราสามารถซูมหรือหมุนกล้องได้โดยภาวะหน่วงเวลานี้ทุกอย่างจะหยุดชะงักนะคะ แล้วก็ จับจุดอ่อนของศัตรูผ่านช่องในการตรวจจับภาพก็คือมีเฟรมอยู่ให้เรา รวบศัตรูมากองอยู่ตรงที่เดียวกัน แล้วก็ถอยออกมาเพื่อที่จะให้ศัตรูถ่ายรูปแชะให้เข้าเฟรมทุกคนอะไรประมาณนี้ เราก็จะถ้าจำนวนจุดอ่อนพวกนี้มีนับแล้วทั้งหมดมากเกินกว่า 8 จุดก็จะสามารถใช้ super sense ก็จะทำให้กำจัดศัตรูได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะอธิบายถึงจุดอ่อนสำคัญสีทอง1แห่งแล้วก็ ซึ่งจุดอ่อนสำคัญเนี้ย1อันจะเท่ากับจุดอ่อนทั่วไป2อันนะคะ แล้วก็ ไปเดี๋ยวเราไปท้าทายเลยคุณ อันนี้ไม่น่ายาก แต่ก่อนอื่นนั้น เราต้องดูก่อนใช่ไหมคุณว่า โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือแบบ โอ้ เราเล่นกันไปยาวๆเลยเหรอคะ ทั้งหมด7ใช่ไหม6 7โอ้7วัน แสดงว่าไม่น่าจะ ใช้เวลานานเหมือนกิจกรรมที่แล้วนะคะ <laughs> กิจกรรมที่แล้ววันสุดท้าย ไม่ได้เรียกวันสุดท้ายห้องสุดท้ายคือแบบโอ้โห ต้องถ้าทีมไม่พร้อมนี่ ใช้วัดความอึดมากจริงๆเนาะอันนี้วันแรกนะคะ ขีดจำกัดของการเคลื่อนไหวของข้อต่อของนั้นจะใส่ของมาเพิ่มทำไมเนี่ย โครงสร้างของข้อต่อเป็นตัวกำหนดการเคลื่อนไหว บางทีอาจจะตั้งทฤษฎีจากขีดจำกัดของมันก็เป็นได้นี่ คุณอยู่ภาควิชาอะไรนะจามี เขาอยู่ภาคทฤษฎีธาตุ ทัศนธาตุเลือกธาตุนะธาตุวิทยามั้งเราก็อันนี้คือจับจุดอ่อนทั้งหมด30แห่ง แล้วก็ใช้คะแนน 1,500 โอเค ทั้งหมด30แห่งและคะแนน 1,500 เฮ้ยเราชอบ interface นี้มากเลยมันฟิวออกมา <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วไปไปไป มาครับ อันนี้อ๋อเขามีตัวละครทดลองใช้โดยที่เราแบบว่า ไม่สามารถเลือกได้ แต่มันก็ดีใช่ไหมคุณคือเราไม่ต้องคิดเยอะเนาะอันนี้เอฟเฟกต์มาตรฐานนะคะ ก็ปล่อยคลื่นกระแทกธาตุไม้แล้วศัตรูคือใครอ่ะเรายังไม่รู้เลย นี่ตัวละครทดลองใช้คุณสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เผื่อว่าบางคนเล่นไม่เป็นก็ดูตรงพรสวรรค์เนาะว่าเล่นยังไงแต่อันนี้น่าจะดูคุ้นๆกันทุกคนนะคะ มีคนนี้เดีย เรายังไม่มีเลยคุณอยากได้เหมือนกันมีพลังโจมตีน่าจะคล้ายๆ เดี๋ยวทุกคนที่เราเล่นไม่เป็นเราเล่นแบบเคยะอีกหรือเปล่า <laughs> คือเคยะเป็นตัวมาตรฐาน ไม่เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาดิยาเขายืนพื้นเพราะว่า3คนนี้คือยืนฟิล3คนนี้เขาแบบว่าสลับมาได้นะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์มาตรฐานกระแทกธาตุไม้ความเสียหายไม้วงกว้าง ช่วงเวลาคงอยู่ของพื้นที่ จะทำให้ศัตรูติด สถานะธาตุไม้อย่างต่อเนื่อง โอ้โห เอฟเฟกต์ที่แข็งแกร่งก็กระแทกธาตุไม้เช่นกันนะคะ โอเค งั้นไปเลยไปเลยไปไป เดี๋ยวรอให้ ulti เขาจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะคุณ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวสลับเป็นคุณคาซึฮะก่อนแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์ให้ใช้หรอคุณ น่าจะกดตัว คีย์บอร์ดน่าจะเป็นตัว C นะคะ แล้วมีตั้งค่าทีมด้วยเหรอ อ๋อ ให้สามารถสับเปลี่ยนได้เผื่อกรณีที่ไม่ค่อยชอบใจแบบบางคนมีวิธีกดนิ้วอะไรของตัวเองก็เรียงกันไปเนาะ แบบนี้ กดเรียงกันไปนะคะ แต่เราไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มที่ เซียงหลิงก่อนแล้วค่อย มันไม่ต้องใช้ มันแบบว่าไปไปไป อันนี้มาก่อนหนึ่งแล้วก็อ๋อตัวที อุ๊ยแป๊บหนึ่ง คนนี้ไม่ยอมมาคุณ เราไม่เห็นตัวทีของเราคุณ แสดงว่าต้อง เก็บสแต็กให้ได้สักระยะหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ มันไม่ถึงอ่ะ นี่แน่ ดียาล็อกเป้าให้หน่อยอ้าวไปไหนกันหมดแล้วคุณ อันนี้ได้แล้วหนึ่งอันใช้เลยไหมคุณ โอเคอันนี้ได้อยู่อ่ะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวลอง กองรวมกันตรงนี้นะคะแล้วก็โอเคได้กดเลยน่าจะเกิน8จุดแน่นอนอันนี้เกือบไม่ได้แล้วนะ เราน่าจะบึ้มไปหนึ่งนะคะทีนี้เราก็ ศัตรูระดับสูงกำลังจะมาเสริมทัพ การมีคาสึอุ้ย โอ้โหคาสึฮะ อุ้ยมันไม่ได้ ถอยถอยถอย โอ้โหฉันต้องเลือก คนนี้ทางนี้ทางนู้นไม่น่าถึงคุณทางเนี้ยถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นเอาเลย กิจนี้ไม่ยากนะคุณ ไม่เท่าอันที่แล้ว โอเค อุ้ยแต่ว่าฟิลมันอยู่ตรงนู้นตรงที่เขาแชะไว้อ่ะ เบนนี่ไปเลย แล้วก็ ดูดเข้ามาเอาคนนั้นไม่มา ศัตรูระดับสูงมาเสริมทัพ ดียา เอานี้ก่อนได้ไหมอุ้ยแต่เรา คะแนนถึงไหนนะ 3,000 ใช่ไหมคุณ อันนี้ได้ไหมตรงเนี้ยได้ แชะไปเลยครับ แล้วเราจะมีท่าแปลกๆของเรานะคะ โอเคตรงนี้เสร็จแล้วมาคาซึฮะเก็บสแต็กเก็บทำไมอีกเนี่ยฮะตรงนี้เลยละกันคุณ <laughs> ทุกคนกองกันอยู่ตรงนี้นะ ได้แล้ว อันนี้แปะไปก่อนนะคะ แล้วก็อุ้ยคาซึฮะ เธอไม่พร้อมอ่ะ ตรงนี้มันโอ้ยมันไม่ได้คุณ ไม่เป็นไร แล้วดูท่าคาซึฮะ <laughs> ไม่เป็นไรมันได้เท่านี้อ่ะ3,000 3,000นี่แน่ โอ้โห เดี๋ยวกำจัดเซตนี้ไปก่อนแล้วค่อยแชะดีกว่ามั้งคุณ แบบว่าแชะไปเยอะแล้ว มัน คนเนี้ย นี่ อยู่กันตรงไหนเนี่ย ขอแชะหน่อยดูดเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ แบบนี้ได้ไหมคุณ <laughs> ขออนุญาตนะคะโทษทีเราอยู่ใกล้ไปหน่อย นะโอ้ยไม่ถึงอันนี้ขาดไปอันนึง แต่ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน นี่แน่เซียงหลิง อุ้ย อุ้ยมันไม่มีตัวฮิวไม่มีที่ไหนแล้วน้องเบเน็ตอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ทำไมถึงชอบลืม เบเน็ต อันนี้มันไม่ ข้างหลังนั้นได้ไหมคะ <laughs> ไม่ถึงนะ คนเรา แต่ไม่เป็นไรมันระเบิดไปนะคะ เนี่ยแล้วก็เราก็ดูดมาไม่ถึงไง เซียงหลิงแบบ เซียงหลิงนี่กลายเป็นตัวยืนฟิลไปแล้วค่ะ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ เปลี่ยนไปเลยละกันเดีย เอ้ยนี่แน่ เอ้ยเหลือ10วิเราแชะเลยได้ไหม โอ้เอาคุณมาทำอะไรเนี่ยแชะไปละกันคุณ <laughs> เดี๋ยวเหมือนกลัวไม่ได้เล่น <laughs> นี่แน่ เท่ไหมล่ะเท่ <laughs> อย่างน้อยเราก็คะแนนถึงนะคุณโอเค ปิดคลิปเก็บรางวัลก่อน เก็บรางวัลเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยยากเนาะคุณก็หลักๆก็คือมีอะไรนะตรวจจับจุดอ่อน7แห่งได้ในครั้งเดียวแสดงว่ารายการรางวัลนี้น่าจะเหมือนกันหมดทุกห้องทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้น ดูแล้วก็คะแนน 1,500 เองเหรอ ตอนแรกนึกว่า 3,000 โอ้ยแล้วเราก็กลัวซะ เป็นว่ากิจกรรมมีเท่านี้นะคะสำหรับวันแรกซึ่ง ตอนนี้ในส่วนของกิจกรรมอันนี้ก็เดี๋ยวมันจะไปยาวๆไปจนถึงช่วงใกล้ๆปิดแพทเลยนะคะ ใช่ไหม <laughs> แล้วตรงนี้คือไม่มีเวลาอ๋อก็นี่ไง11วันก็คือยาวอยู่นะคะแล้วก็คู่กับกิจกรรมงานเลี้ยงอำลางานเลี้ยงอำลานี่จวนจะหมดแล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ไปท้าทายก็เร่งมือหน่อยละกันนะคะสำหรับมือใหม่น่าจะใช้เวลานานนานมากคุณ <laughs> ล่าสุดคือเรานานมากจริงๆวัดความอึดนะคะส่วนกิจกรรมของวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ